สวัสดีครับ พวกเราช่องน้องใบเตยช้างน่ารักนะครับผมโอ้โหมาดูกางเกงใหม่สุดล้ำ <laughs> คิตตี้โอ้ยบักลาใส่คิตตี้วะ <laughs> เวลาบักลาใส่คิตตี้เลยบ่อะโธ่ผู้ชายคิตตี้อ่อนโยนทุกจุดซ่อนเร้นตัวนี้ไหมปะโธ่ถึงผมจะดื้อแต่ว่าผมก็อ่อนโยนทุกจุดซ่อนเร้นครับโอ้โหผู้ชายคิตตี้ <laughs> โอ้โหบานเย็นเลยนะอบเนาะโอ้บานเย็นเลยโอบชอบไหมลูกอู้ชอบครับอู้ชอบครับดีใจใหญ่เลยครับอู้ชอบมากเลยครับ ดีใจใหญ่มากเลยครับผมโอ้โหน้องคิตตี้กับน้องงัวน้อย <laughs> โอ้โหกับน้องงัวน้อยมาสันนั่นกับน้องงัวน้อยมาอบว่าน้องคิตตี้กับน้องงัวน้อยเอาเก็บน้องงัวมาลูกเก็บน้องงัวมาเอาเก็บเพื่อนมาแล้วเก็บเพื่อนมาเลยเอาเก็บเพื่อนมาดึงดึง <laughs> เก็บเพื่อนมาดึงดึงลูก <laughs> นี่โอ้หล่อเลยลูกหล่อไปอีกแบบเลยอบอบอบหล่อไปอีกแบบเลยปักละโอ้หล่อจริงๆนะลูกหล่อจริงๆเลยกางเกงตัวยักษ์กางเกงยักษ์ <laughs> โอ้โหไม่เอวลอยแล้วโอบบุญโอ้ไม่โหลดต่ำแล้วกางเกงบักละฮะบักละกางเกงบักละไม่โหลดต่ำแล้วไม่โหลดต่ำแล้วกางเกงบักลาใส่ดีมากเลยลูกใส่ดีมากเลยลูกโอ้โหกางเกงบักลาใส่ดีมาก มีเสน่ห์มากเลยลูกหล่อมากหล่อมากเลยลูกบักลาหล่อมากหล่อมากเลยครับไหนไหนดูไหนดูอ่ะยกสูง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 หล่อมากเลยโอ้โหหล่อมากหล่อมากโอ้ดูจมูกโด่งสูงโปร่งแท้เนาะ <laughs> ผู้ชายคิตตี้จมูกโด่งสูงโปร่งแท้เนาะวายวายคิตตี้บานเย็น <laughs> คิตตี้บานเย็นเลยบอกแล้วดู <laughs> คิตตี้บานเย็น <laughs> อื้อนั่นอื้อนั่นยืนโชว์แล้วนั่นโอ้ยืนโชว์แล้วบอกแล้ว <laughs> อ๋อยืนโชว์แล้วอ่ะเลี้ยงแล้วเลี้ยงโอ้นั่งแล้วคิตตี้อุ้ยอุ้ยคิตตี้น้องงัวมีเสียงด้วยอู้น้องงัวมีเสียงด้วยอู้น้องงัวมีเสียงด้วยอู้อู้น้องงัวมีเสียงด้วยตัวนี้โอ้มีเสียงด้วยตัวน้องงัวนี่อู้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 อุ้ยอุ้ยถอยหลังถอยหลังว้าใส่แล้วมีเสน่ห์มากโอบุญมีเสน่ห์มากเลยบักลาลูกไปจีบสาวที่ไหนปะป้าไปจีบสาวที่ไหนดีป้า <laughs> ไปจีบสาวที่ไหนดีป้าโอ้โห ไปจีบสาวที่ไหนดีลูกโอ้โหหนุ่มหล่อคิตตี้ <laughs> อ่อนโยนทุกจุดซ่อนเร้นนะอบเนาะ <laughs> ไม่ดื้อไม่ซนเลยลูกอ่อนโยนทุกจุดซ่อนเร้น <laughs> เออ เอาไปอบ อ่ะเตยปะปะปะเตยปะโอ้โหใบเตยโอ้เผลอไม่ได้เลยของเล่นลูกจะแตกกระจายแล้ว เผลอไม่ได้เลยโอบบุญ โอบบุญเผลอปั๊บแม่หยิบไปทิ่มเลยนะครับ <laughs> โอ้แม่จะหยิบไปทิ่มแล้วล่ะนี่ของเล่นผมของเล่นผมครับนี่ของเล่นผมครับนี่ขาหน้าขาหลังนี่ของเล่นผมครับอุ้ยของเล่นผมครับ นี่ของเล่นผมครับโอ้คนชี้ฟ้าแล้ว <laughs> ห่วงของเล่น <laughs> มีเด็กน้อยห่วงของเล่นแล้วตอนนี้เอ้ยเอ้ยมีเด็กน้อยห่วงของเล่นแล้วหนึ่งครับโอ้โหมีเด็กน้อยห่วงของเล่นแล้วเนี่ยกิ้งไปกิ้งมาแล้ว <laughs> ทับไว้เลยลูกทับไว้เลยโอ้โหแม่ใบเตยเล่นไม่ได้แล้วทับไว้เลยลูกโอ้โหทับไว้เลย นี่ทับไว้แล้วนี่ใบเตยแย่งไม่ได้เลย <laughs> แย่งบักลาไม่ได้แล้วบักลาทับไว้แล้วตอนนี้โอ้แย่งบักลาไม่ได้แล้วครับแย่งบักลาไม่ได้แล้วโอ้บักลาทับไว้แล้วหนึ่งสองสาม อันหนึ่งสองสาม นี่หนุนไว้เลยบักลาหนุนไว้เลย <laughs> หนุนไว้เลยแหละบักลาเนาะ นี่อ่ะลุกลุกลุกอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสามอุ้ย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 นั่นนั่นโอ้คิตตี้มีเพลงด้วย โอ้คิตตี้มีเพลงด้วย โอ้โหน้องวัว น้องวัวมีเพลงด้วยโอ้โหโอ้โหมีเพลงด้วยโอ้ถูกใจบักล่าเลยตอนนี้ <laughs> นี่ของเล่นชิ้นใหม่กางเกงตัวใหม่ <laughs> โอ้โหเท่มากเลยลูกเท่มากใส่อะไรก็น่ารักไปหมดเลยลูก โอ้โหใส่อะไรก็น่ารักไปหมดเลยลูกโอ้โหเท่มาก โอ้โหนั่นนั่นนะ <laughs> ก้นโด่งแล้วโอบก้นโด่งแล้วลูกก้นโด่งแล้วอุ้ยอุ้ยเท่มากเท่มากเลยบักล่าอุ้ยอุ้ย มาแล้ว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  อุ้ย อย่างนี้ต้องออกไปเที่ยวโอบุญเนาะ ใส่หล่อๆอย่างนี้แล้วต้องออกไปเที่ยวเนาะบักลา <laughs> เอาไปเที่ยวไหมลูก ไปบ่ ไปบ่ ไปเล่นสงกรานต์ไหมลูก ไปเล่นสงกรานต์ไหมลูกตรีมนี้สงกรานต์เลยลูก ลงไปให้เช้าเช้าปะแป้งเลยเนาะอมเนาะ หนูอบไปให้เช้าเช้าปะแป้งเลยเนาะบักลาเนาะ แต่งรอแล้วต้องออกไปเที่ยวนะอบนะ <laughs> แต่งรอแล้วออกไปเที่ยวนะอบบุญ ไปให้เช้าเช้าปะแป้งเลยบักลา <laughs> ให้เช้าเช้าปะแป้งเลยเนาะบักลาเนาะ เช้าเช้าที่ไหนจะมาปะแป้งโอบเนาะ <laughs> เช้าเช้าที่ไหนจะมาปะแป้งโอบเนาะ ดีโอบน้อยโอบน้อยโอบน้อย โอบน้อยร้อยโพสต์ <laughs> โอบน้อยร้อยโพสตัวนี้ ใช่ไหมลูก โอ้โห โพสได้ทุกท่า <laughs> โพสได้ทุกท่าเลยเนาะโอบเนาะ พ่อหนุ่มน้อยร้อยโพส <laughs> นั่น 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 นั่นเพื่อนร้องอยู่นั่นโอบนั่น นั่นเพื่อนร้องอยู่นั่นลูก โอ้โห โชว์ด้วย โชว์งาด้วย ไหนงาอยู่ไหนลูก งายังไม่มาลูก <laughs> โอ้ โชว์งาด้วย งายังไม่มาครับ ให้ถึงขวบก่อนครับ งาผมถึงจะมาครับ <laughs> เด็กน้อยอ้อนแม่นะ โอ้โห อ่อนโยนทุกจุดซ่อนเร้นเอง ถึงว่าอ้อนแม่เก่งเหลือเกิน อ้อนพ่อเก่งเหลือเกิน โอบเนี่ย อู้ เป็นผู้ชายสายหวานตัวบักหล่านี่ <laughs> โอ้โห เป็นผู้ชายสายหวานตัวบักหล่านี่ อ้อนแม่เก่งคัก นี่ <laughs> โอ้ โอบ อันนี้พ่อมัดให้สูงเลยนะโอบเนาะ เออ มัดให้สูงเลยทีนี้ พอดีเลยลูก <laughs> พ่อมัดให้สูงแล้วพอดีตัวเลยลูก โอ้โห พอดีตัวเลยลูก หล่อเลย หล่อจัดเลยเนาะโอบเนาะ หล่อจัดเลยเนาะลูกเนาะ นี่กางเกงคิตตี้ <laughs> กางเกงคิตตี้ โอ้โห หล่อไม่มีกั๊กเลยนะครับผม หล่อครอบจักรวาลเลยนะโอบเนาะ <laughs> โอ้โห หล่อครอบจักรวาล หล่อจังได๋หล่อครอบจักรวาล โอ้โห หล่อยังไงให้หล่อครอบจักรวาล <laughs> อู้นั่น อู้นั่น อู้เบิ่งท่านั่งเพิ่น อู้เบิ่งท่านั่งเพิ่น เออ เฮ็ดคือเลย โอ้ <laughs> โอบ เออ เบิ่งท่านั่งเลย <laughs> เออ เออ เบิ่งท่านั่งเพิ่น โอ้ เบิ่งเพิ่นเฮ็ด เบิ่งเพิ่นเฮ็ด เออ บักหล่า บักหล่า นี่ โอ้ย เบิ่งเพิ่นเฮ็ด เออ คือคัก คือคัก <laughs> นี่ โอ้ คัน อาถู อาถู คัน คัน อาถ่าย อาถ่ายตูด ส่ายตูดแล้ว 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 ตา ถ่ายสุด ส่ายตูด อาถ่ายตูด ถ่ายตูด <laughs> อาคัน อาถ่ายตูด อาถ่ายตูด อาดักแดก ดักแดก ดักแดก อาดักแดก ดักแดก ดักแดก <laughs> ดักแดก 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 เลยบักหล่า เอ้ย ส่ายตูดก็เป็นบักหล่านี่ เออ ส่ายตูดก็เป็นตัวบักหล่านี่ ปาด ปานดาราโก้เลยโอบบุญเอ้ย แต่งโตมาดแมนเลยโอบเนาะ แต่งโตมาดแมนเฮ็ดปานดาราโก้เลยเนาะโอบเนาะ หล่อคัก หล่อคักหล่อแน่แต่บักหล่า <laughs> เออ หล่อคักหล่อแน่แต่บักหล่า ปาดโธ่ ปาดโธ่ โอ้ย สีบานเย็น เสื้อลายตัด โอ้โห ธีมสงกรานต์ชัดๆ เลยโอบเนี่ย <laughs> อย่างนี้ต้องออกไปเที่ยว ไปโดนสาวปะแป้งแน่นอนเลยเนาะโอบเนาะ อย่างนี้ต้องให้สาวปะแป้งเนาะโอบเนาะ มักสาวเป็นละบ่โอบ โอบมักสาวเป็นยังลูก มัดสาวเป็นยังลูก มัดสาวเป็นยังลูก โอ้โห โอ้โห มาแล้ว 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 โอ้โห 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 ดุกดิก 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 มักสาวเป็นยังนะบักหล่า ว้าย ว้าย มักสาวเป็นยังนะบักหล่า ว้าย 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 นี่ อย่างหล่อเลยเนาะ อย่างหล่อเลยเนาะ โอบเนาะ ว้าย หล่อคักเลยบักหล่าเอ้ย <laughs> นี่ นี่ มา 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 มาลูกมา เอาเดินมาแล้ว เดินตามพ่อมาลูก เดินตามมา มา เออ สุดหล่อ สุดหล่อ เดินตามพ่อมาลูก เออ เดินตามพ่อมาลูก เออ เดินตามพ่อมาลูก โอ้โห เดินมาแล้ว เดินมาแล้ว ดกเด็ก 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 อ้าว โอ้โห สุดหล่อ เดินตามพ่อมาลูก โอ้โห เดินตามพ่อมา <laughs> ว้าย เดินโชว์ความหล่อหน่อยเนาะ โอบเนาะ สูง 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 ถอย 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 สูง สูง สูงครับ โอบครับ ครับผม โอบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สูง สูงแล้วครับผม โอบ โอบมา ครับผมเร็ว ครับผม สูง สูงแล้วครับผมเร็ว เอา ได้อะไรเล่นอีกแล้ว <laughs> ไปได้เปลือกไม้ยูคาเล่นแล้วโอบ โอ้โห ไม่สนใจพ่อเลย ได้เปลือกไม้ยูคาเล่นแล้ว อุ้ย เอาโอบครับ สูง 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 สูงครับ ครับเร็ว ครับก่อน ครับก่อนครับ สูง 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 เออ ครับ ครับผม ครับผม ครับผมเร็ว เออ โอ้ย เก่งมากๆ เลยลูก เก่งมากๆ เลย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับผม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม